รถบรรทุกไม้ ซึ่งเป็นปลายไม้หรือว่าปีกไม้ ต่างๆ ท่านเคยเห็นไหมครับ รถที่บรรทุกไม้ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ส่วนบุคคล หรือรถ6ล้อหรือรถ10ล้อ ในถนนชนบทหรือถนนหลวงใหญ่นั้น ส่วนมากรถบรรทุกนั้นไม่ได้ใช้ตะข่ายห่อหุ้มให้มิดชิด เพื่อป้องกันไม่ให้ปีกไม้ปลายไม้นั้นตกบนถนนหรือตกใส่ยานพาหนะ คันอื่นๆที่ตามหลัง มา ซึ่งอุบัติเหตุเกิดขึ้นเพราะเจ้าของรถ หรือว่านายจ้างนั้น กระทำการโดยประมาทบรรทุก ปีกไม้เศษไม้ทำให้เศษไม้นั้น หล่นอยู่บนถนนหรือว่าตกใส่รถคันหลังทำให้เขานั้น หรือว่าผู้ได้รับความเสียหาย ซึ่ง ปีกไม้นั้นตกใส่รถของเขาทำให้เขาต้องหลบหลีกหรือต้องชนปีกไม้แล้วรถนั้นไปตกข้างทางเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าปีกไม้นั้น หล่นอยู่บนถนนทำให้รถมอเตอร์ไซค์ไปชน แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ล้มได้รับบาดเจ็บสาหัส หรือว่าเสียชีวิต ซึ่งอุบัติเหตุดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นเพราะความประมาทของเจ้าของรถ ความประมาทนั้นทำให้บุคคลอื่น ถึงแก่ชีวิต หรือบาดเจ็บสาหัส หรือบาดเจ็บแก่กายหรือจิตใจ การกระทำนั้นผู้ที่ขับขี่นั้นจะต้องได้รับโทษในทางอาญาฐานประมาท นะครับเราต้องดำเนินคดี ส่วนในข้อหาบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนั้น ในข้อหาละเมิดเขาก็ต้องชดใช้ความเสียหาย ให้แก่ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือทรัพย์สินของเขาเสียหาย หากรถนั้นหรือคนที่ขับรถนั้นเขาเป็นรถของเขาเอง หรือเขาเป็นลูกจ้าง หรือเขาทำการในขณะที่เป็นพนักงานของบริษัท ผู้ที่ได้รับความเสียหายหรือทายาทนั้นก็จะต้องฟ้องผู้ที่ขับขี่พร้อมกับนายจ้าง หรือผู้ว่าจ้างของเขาให้เข้ามาร่วมรับผิดในสิ่งที่เกิดขึ้น แก่ทายาทหรือว่าผู้เสียหายนะครับ ส่วนเราจะสืบยังไงว่า รถคันไหนเป็นรถที่ก่อให้เกิดความเสียหายที่บรรทุก ปีกไม้เศษไม้นั้นเมื่อเรา ขี่รถตามหลังมานะเราต้องพยายามที่จะจดจำหมายเลขทะเบียนหากเราจดจำไม่ได้ เราก็ต้องสืบหาตามกล้องวงจรปิดที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ หรือตามสี่แยกสามแยก ของบริเวณใกล้ๆกับที่เกิดเหตุ เพื่อที่จะสืบให้รู้ว่ารถคันไหนที่เป็นรถบรรทุกไม้ ทำให้ไม้เศษไม้นั้นตกอยู่บนถนน เราก็ไล่เลียงไปให้พบเมื่อเราสามารถสืบรู้แล้วว่ารถคันไหนที่บรรทุกไม้เพิ่งผ่านมา เราก็นำเรื่องนี้ เศษไม้หรือว่าเหตุการณ์นี้ไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับ ข้อหาขับรถโดยประมาท และก็เรียกร้องค่าเสียหายค่าทดแทนต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะ ปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นเพราะความประมาทของผู้ขับขี่รถ หากเขากระทำโดยประมาทในทางการที่จ้าง อย่าปล่อยให้เขาลอยนวล อย่าโทษโชคชะตา อย่าโทษเคราะห์กรรม ต้องเคราะห์กรรมที่เกิดขึ้นกับเรานะ แต่การกระทำดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นเพราะความประมาทของบุคคลอื่น ซึ่งบุคคลอื่นประมาทนั้นเขาต้องชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้นแก่เรา และเขาต้องรับผิดในการกระทำประมาทของเขาเอง ถ้ามองเป็นภาษาคนใต้หรือว่าภาษาใต้นะครับ การกระทำดังกล่าวของผู้ทำงานรับจ้างบรรทุกปีกไม้ เศษไม้ หรือกระทำการรับจ้างบรรทุกนั้น การกระทำทำให้ปีกไม้ เศษไม้ตกอยู่บนถนน หรือว่าตกใส่รถคันที่ขับตามหลังหรือว่าสวนทางมานั้น ถือว่าเป็นการกระทำโดยประมาทในทางกฎหมาย การกระทำโดยประมาทนั้นทำให้บุคคลอื่นเสียหาย เขาจะต้องรับผิดรับโทษในการกระทำนั้น หากทำให้บุคคลอื่นถึงแก่ความตาย หรือบาดเจ็บสาหัส หรือว่ารับอันตรายแก่กายจิตใจ เขาต้องรับโทษในคดีอาญาฐานกระทำโดยประมาท และเขาก็ต้องรับผิดในคดีแพ่ง ถึงเป็นค่าเสียหาย ค่าเยียวยาในเกี่ยวกับชีวิตทรัพย์สิน หรือว่าค่าทุพพลภาพ หลายสิ่งหลายอย่างเราก็ต้องเรียกร้อง หากเราเป็นทายาทเราต้องฟ้องดำเนินคดีแก่ผู้ขับขี่รถ และหรือว่านายจ้าง หรือว่าผู้ว่าจ้างในเรื่องนั้นๆ การสืบหารถที่ได้กระทำการโดยประมาทนั้นก็ต้องพยายามจดทะเบียน ป้ายทะเบียนรถให้ได้ หากอาจจดไม่ได้ พยายามจำลักษณะ แล้วก็ไปดูกล้องวงจรปิดใกล้ที่เกิดเหตุ ตามร้านค้า หรือว่าบ้าน หรือว่าเดี๋ยวนี้กล้องวงจรปิดของจังหวัด หรือว่าของ อบต. ตอนนี้เขาพยายามติดอยู่ตามสี่แยกต่างๆ หรือว่าสามแยกมากมายนะครับ เราต้องไปดู เมื่อเรารู้แล้วว่ารถคันไหน แล้วก็เราไปดำเนินคดี ฟ้องร้องแจ้งความ ให้เขานั้นต้องเข้ามารับผิดในคดีต่างๆ ให้ได้นะครับ อย่าปล่อยให้การกระทำความผิดของเขานั้นลอยนวล อย่าปล่อยให้เขาต้องไปกระทำแก่บุคคลอื่นอีก การกระทำดังกล่าวนั้นทำให้บุคคลหลายคนได้รับความเสียหาย ไม่ว่าจะเป็นชีวิตหรือว่าทรัพย์สิน ต้องเอาคนกระทำความผิดหรือว่าคนชั่วนั้น อย่าปล่อยให้เขาลอยนวล ก็ต้องมารับโทษให้ได้ ปัญหาที่เกิดขึ้นบนท้องถนนเกิดขึ้นมากมายและเกิดขึ้นสม่ำเสมอ เพราะเมื่อเราออกจากบ้านก็มีความเสี่ยงอยู่ตลอดเวลา ความเสี่ยงนี้สิ่งที่เราสามารถที่จะแบ่งเบาภาระความเสี่ยงได้ก็คือการทำประกันนะครับ ประกันทำพรบทำประกันภัย ไม่ว่าท่านจะทำประกันภัยชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 หรือว่า2บวก3บวกพยายามที่จะรถทุกคันพยายามที่จะให้มีประกันเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะแบ่งเบาภาระปัญหาความเสียหายที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นของเราหรือของคนภายนอกนะครับ หากท่านมีปัญหาทำนองหรือว่า เจตเช่นเดียวกันนี้ จะหาผู้รับผิดได้อย่างไร จะหาว่า เจ้าของกิ่งไม้ ปลายไม้ ปีกไม้นั้นตกอยู่แล้วเราขับขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำให้ล้มบาดเจ็บสาหัส เราจะติดตามผู้กระทำความผิดนั้นอย่างไรนะรีบไปปรึกษาทนายความที่ท่านรู้จักแต่ท่านไม่รู้จักทนายคนใดโทรมาปรึกษาทนายณัฐยินดีให้คำปรึกษาครับ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์เกี่ยวกับอุบัติเหตุบนท้องถนนเรียกร้องอะไรจากใครได้บ้าง เรียกร้องได้จำนวนเท่าไหร่ ช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์และกดติดตาม เพื่อจะได้รับความรู้ข้อกฎหมาย วิธีต่างๆ ที่จะต่อสู้เรื่องการนำสืบ ให้เห็นชัดเจนเป็นพยานหลักฐาน และกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เมื่อมีปัญหานึกถึงทนายณัฐเมืองนคร สวัสดีครับ
Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you.